จับเข่าเล่าข่าวสวัสดีค่ะ ชาวคอนโดผวา สุนัขพิบูลวิ่งพ่านกัดคนในลิฟต์ ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ภายในเอกธานีคอนโดทาวน์ ตำบลบางพูน อำเภอเมืองปทุมธานี จังหวัดปทุมธานี ได้มีการร้องเรียนถึงเหตุที่เพื่อนร่วมอาคาร ได้เลี้ยงสุนัขพันธุ์อเมริกันพิทบูลไว้7ตัวด้วยกัน แต่พบว่าช่วงเย็นและค่ำเจ้าของสุนัขมักจะปล่อยสุนัขทั้งหมดออกมาเดินเพ่นพ่านภายในคอนโดและพื้นที่ข้างเคียง ซึ่งทำให้ลูกบ้านที่อาศัยอยู่ภายในคอนโดนั้นต่างผวาเพราะกลัวว่าจะโดนสุนัขทำร้าย ทั้งนี้พบว่าเอกธานีคอนโดทาวน์นั้นมีอยู่3ตึกด้วยกัน โดยแต่ละตึกจะมี10ชั้น ตึกที่เลี้ยงสุนัขพันธุ์พิทบูลจะอยู่ตึกตรงกลาง โดยชั้น9ทั้งชั้นจะมีห้องอยู่ทั้งหมด13ห้อง ออกจากลิฟต์มาก็จะแบ่งเป็นห้องซีกซ้าย6ห้อง ซีกขวา7ห้อง ตามพื้นพบว่ามีร่องรอยอุจจาระสุนัขเป็นจำนวนมาก และก็มีเสียงสุนัขเห่า และก็ร้องอยู่ตลอดเวลา จากการสอบถามนายพัฒน์ซึ่งเป็นลูกบ้านที่อาศัยอยู่ภายในคอนโดชั้น10ได้เล่าให้ฟังว่าช่วงเย็นถึงช่วงค่ำของทุกวัน เจ้าของจะปล่อยสุนัขออกมาจากห้องให้เดินเพ่นพ่านไปตามห้องต่างๆทุกชั้น และก็จะถ่ายอุจจาระตามทางเดิน ซึ่งส่งกลิ่นเหม็นไปทั่ว เวลาตนเองกับแฟนจะออกจากห้องไปทำงานในแต่ละครั้ง ก็จะต้องคอยแง้มประตูออกมามองให้ละเอียดก่อน ว่ามีสุนัขอยู่บริเวณนั้นหรือไม่ ถ้ามีก็จะไม่กล้าที่จะออกจากห้อง ต้องรอจนกว่าสุนัขจะไป เพราะสุนัขพันธุ์นี้ตัวใหญ่และก็น่ากลัวมาก เคยนำเรื่องไปแจ้งที่นิติบุคคลของคอนโดมาแล้ว แต่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้ เนื่องจากห้องที่เลี้ยงสุนัขไว้นั้น เป็นห้องที่เจ้าของได้ซื้อขาด ไม่ได้เป็นห้องเช่าอยู่ นอกจากนี้สุนัขเหล่านี้เคยกัดคนขณะอยู่ในลิฟต์มาแล้ว ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วย ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ